เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะที่วัดยกกระบัตรตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้ว อบจ.สมุทรสาคร สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสาคร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัด ได้ร่วมกันจัดงาน LEV Week เครือข่าย อถลร่วมใจ ขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมไทยยั่งยืนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก่อนที่พิธีเปิดงานจะเริ่มขึ้นนะคะก็ได้มีการแสดงเดินแฟชั่นโชว์ชุดที่ทำจากขยะรีไซเคิล โดยน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดยกกระบัตรแต่ละชุดเรียกได้ว่า create กันได้ใจผู้ชมจริงๆซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าขยะบางชิ้นจะสามารถมาประยุกต์เป็นชุดแฟนซีสวยๆเท่ๆได้ จากนั้นพิธีเปิดงานก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการค่ะ โดยมีนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งก็ได้มีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ประชาชนและนักเรียนเข้าร่วมงานจำนวน แปดร้อย คนอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกค่ะ คือประชาชนที่มีจิตอาสาสมัครใจเสียสละ และอุทิศตนเพื่อช่วยเหลืองานด้านการจัดการสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย การป้องกันและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายใต้ชื่อย่อ อถลโดยมีบทบาทและหน้าที่ในการให้ความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ภาคเอกชน และเครือข่าย อถลเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการรณรงค์ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การเฝ้าระวังสอดส่องดูแล รวมทั้งรายงานสถานการณ์การบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ รวมถึงการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องดังกล่าว และสำหรับงานนี้นะคะได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการดำเนินงานของอถลในจังหวัดให้ขยายผลเป็นวงกว้าง และเสริมสร้างศักยภาพเครือข่าย อถลให้เป็นกลไกสำคัญในการปกป้องและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น โดยกิจกรรมของงานในวันนี้นะคะประกอบด้วยการจัดนิทรรศการด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรสาครสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสมุทรสาครบริษัทเอกชนตลอดจนการรับบริจาคสิ่งของใช้แล้วขยะกำพร้าและการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลระดับจังหวัดโดยนำรายได้จากการซื้อขายขยะรีไซเคิลถวายให้กับวัดยกกระบัตรต่อไปซึ่งในงานนี้ค่ะก็มีอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกได้เข้าร่วมแสดงผลงานกว่า สามร้อย คนค่ะสนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย